สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ ดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องค่ะ วันนี้น้องมีพระค่ะมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ต้องรบกวนพี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อมาได้ทักมาได้นะคะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะ สนใจยังไงชอบยังไงติดต่อมาได้เลยค่ะ สายด่วนสายตรงหาน้องได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆนะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อมาได้เลยค่ะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางต้องขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆนะ ถ้าเป็นปลายทางนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนค่ะ ยินดีส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆนะน้องจะส่งให้ฟรีนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้เป็น วัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆจากวัดประดู่ฉิมพีค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ กล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยค่ะพี่ๆด้านหน้าเขียนท่าพระบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครค่ะพี่ๆนะ ด้านหน้าเขียนท่าพระบางบางกอกใหญ่ค่ะ เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ราคาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่โต๊ะมีกล่องเป็นกรอบกำมะหยี่แบบนี้เลยค่ะพี่ๆนะ เป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็น หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆเป็นเนื้อดินค่ะพี่ๆนะ อืมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไป องค์นี้เป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่สุขค่ะ สองห้าหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆ พศสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนที่ระลึกค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังเขียนที่ระลึกค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไป องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อแดงค่ะ พระครูยานวิราชค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระครูยานวิราชค่ะ อายุครบเก้าสิบปีค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระครูยานวิราชค่ะ หลวงพ่อแดงค่ะ เขียนที่ระลึกค่ะพี่ๆนะ เขียนที่ระลึกค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อขาวค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อขาววัดพระบางค่ะพี่ๆถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะคะ ด้านหลังค่ะด้านหลังเขียนหลวงพ่อทิมค่ะพี่ๆนะด้านหลังเขียนหลวงพ่อทิมค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระพรหมปัญโยค่ะพี่ๆนะเป็นพระพรหมปัญโยค่ะ วัดสแกค่ะพี่ๆนะวัดสแกค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไป พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะพี่ๆเนาะ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพอดีร้อนมากเลยค่ะพี่ๆ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระครูสุวรรณวรวิทย์ค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูสุวรรณวรวิทย์ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานหล่อพระประธานวัดบำรุงราษฎรค่ะบำรุงราษฎร์ค่ะสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะพี่ๆพศสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็น พระวิจารณ์ญาณมุนีค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระวิจารณ์ญาณมุนีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะเขียนที่ระลึกในงานฉลองพระอุโบสถค่ะพี่ๆนะเขียนที่ระลึกในงานฉลองพระอุโบสถค่ะ วัดอุตตมาค่ะพี่ๆนะวัดอุตตมารามค่ะ พระวิจารณ์ญาณมุนีค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็น พระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะพี่ๆหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครค่ะ พระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนค่ะองค์นี้เขียนอนุสรณ์สร้างโรงเรียนค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะต่อไปค่ะองค์ต่อไป องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะเป็นพระสมเด็จด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลค่ะพี่หลวงปู่ทิมค่ะเขียนงานเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะพี่ๆนะองค์นี้เขียนงานเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพ่อท่านเขียวค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพ่อท่านเขียวค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะพ่อท่านเขียวค่ะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อคงค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อคงค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ งานวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนค่ะ วัดวังสับพรสค่ะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อคงค่ะ เป็นหลวงพ่อคง ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นปิติภูมิค่ะพี่ๆนะ รุ่นปิติภูมิค่ะ เมตตาสร้างโบสถ์วัดศรีมงคลค่ะ เมตตาสร้างโบสถ์วัดศรีมงคล จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่ๆนะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อขอมค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อขอมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเกษมเขมมะโกค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อเกษมเขมมะโกค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สำนักสุสานไตรลักษณ์ค่ะพี่ๆนะ สำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางค่ะพี่ๆจังหวัดลำปางค่ะ พศหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆนะ องค์นี้พศหนึ่งเจ็ดค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมมะโกค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเกษมเขมมะโกค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระอุปชาเพลินค่ะพี่ๆนะ เป็นพระอุปชาเพลินค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พิธีผูกพัทธสีมาวัดหนองไม้เหลืองเพชรบุรีค่ะพี่ๆนะ สองสี่เก้าห้าค่ะพี่ๆสองสี่เก้าห้าค่ะ พระอุปชาเพลินค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระอาจารย์ขันค่ะพี่ๆนะ เป็นพระอาจารย์ขันค่ะ วัดนกกระจาบค่ะพี่ๆนะ วัดนกกระจาบค่ะ พระอาจารย์ขันค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ ด้านหลังค่ะหนึ่งร้อยปีค่ะพี่ๆนะด้านหลังเขียนหนึ่งร้อยปีค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ สองห้าหนึ่งห้าค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินพศสองห้าหนึ่งห้าค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไป องค์นี้เป็นหลวงพ่อหน่ายค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งจังหวัดอยุธยาค่ะ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งจังหวัดอยุธยาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเจียมค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อเจียมค่ะ ด้านหลังค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆ หลวงพ่อเจียมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไป องค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาค่ะ สองห้าสองหนึ่งค่ะพี่ๆพศสองห้าสองหนึ่งค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อคงจังหวัดจันทบุรีค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อคงจันทบุรีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะพี่ๆนะ องค์นี้พศสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ หลวงพ่อคงค่ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตค่ะ สองสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่ๆองค์นี้พศสองสี่เก้าเจ็ดค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ปล่อยให้อยู่ที่ในราคาสามร้อยบาทสี่ สี่องค์หนึ่งพันบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันบาทค่ะ ทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตค่ะพี่ๆ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อทวดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ขออภัยค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์เตารีดค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไป องค์นี้เป็นหลวงพ่อคงหลวงพ่อแดงหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคงหลวงพ่อแดงหลวงพ่อคูณค่ะด้านบนเขียนเจริญพรค่ะพี่ๆนะ รุ่นโชคดีค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นรุ่นโชคดีพศสองห้าห้าห้าค่ะพี่ๆวัดถนน ทับใหญ่ค่ะ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคงหลวงพ่อแดงหลวงพ่อมีค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะ ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระครูโกวิทสมุทรคุณหลวงพ่อเนื่องค่ะพี่ๆนะ พระครูโกวิทสมุทรคุณหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้า สองพันห้าร้อยค่ะพี่ๆนะองค์นี้สองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ลาภผลพูนทวีค่ะพี่ๆด้านหลังเขียนลาภผลพูนทวีค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็น พระมงคล วังโบราณค่ะพี่ๆนะพระมงคลอัปสรค่ะ จังหวัดอยุธยาค่ะด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระผงพิมพ์ปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระผงพิมพ์ปิดตารุ่นรวยทรัพย์หลวงพ่อรวยค่ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาค่ะพี่ๆนะจังหวัดอยุธยาค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดตะโกค่ะพี่ๆนะวัดตะโกค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไป องค์นี้เป็นหลวงปู่หมุนค่ะพี่ๆนะเขียนหลวงปู่หมุนดวงเศรษฐีรุ่นหมุนเงินหมุนทองดีเฮงค่ะ หมุนเงินทองดีเฮงค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ วัดป่าหนองหล่มค่ะพี่ๆจังหวัดสระแก้วค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ก็มีพระค่ะมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนนะคะพี่ๆนะดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อมาทักมาได้เลยนะคะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ